ไปนะ ได้ไหม ไปนะ โอเคค่ะพี่วินค่ะ วันนี้พรีเซนเตอร์คนใหม่ของชามิส
ครับ ครับผม ครับ ก็วันนี้รู้สึกเป็น เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ครับ ที่มีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Charmis นะครับ แล้วก็ได้บอกผลิตภัณฑ์ดี ๆ แบบนี้ต่อให้กับทุกคนได้ ได้รับรู้แล้วก็ได้รับทราบกันนะครับ
อืมผิวพี่วินเป็นยังไงคะ
ผิวผมเหรอครับ ก็ค่อนข้างดีครับผม เอ่อ เพราะว่าใช้ Charmis ครับ
เออความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับชามิสเป็นไงบ้างคะ
ครับ <chuckles> ดีใจครับ ดีใจ ผมว่า เอ่อ ด้วยความ ด้วยความที่แบรนด์ Charmis เนี่ยเป็นแบรนด์ของวัยรุ่นมาก ๆ Young Gen มาก ๆ ครับ แล้วมันทำให้สะท้อนถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ผมว่าค่อน ค่อนข้างเข้าใจกันด้วยดี แล้วก็เข้าใจถึงสิ่งที่ Charmis อยากสื่อสาร เข้าใจถึง Charmis ก็เข้าใจถึงว่าวินอยากสื่อสาร อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามัน มันลงตัวครับ
อืมใช้ชามิสเหมือนพี่วินผิวดีแบบพี่วินต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้ ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ก็จริง ๆ ใช้ได้ง่ายมาก ๆ ใกล้บ้านคุณนะครับ ทั่ว เอ่อ เซเว่นทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาเข้าถึง
อ่ะนอกจากงานพรีเซนเตอร์แล้วงาน ซี อี โอ ก็ค่อนข้างหนักมากช่วงนี้
ครับ
แบรนด์สุรีมันไปถึงสามสิบสองสาขา
จะให้มันมาเป็นยังไง แล้วก็จนถึงตอนนี้เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ใน plan ก็ถือว่าต้องขอบคุณทีมหลังบ้านของผมด้วย ขอบคุณพนักงานทุกท่านด้วยนะครับที่ลุยกันเต็มที่ แล้วก็ เอ่อ ช่วยกันสุด ๆ เลย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามระหว่างทาง กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายครับ แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณแฟน ๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ชื่นชอบใน product ของผมนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
อืมกับการคิดค้นสุรีในของดีแต่ละจังหวัดนี่มันมาจากยังไงคะ
เอ่อ มาจาก จริง ๆ เรา เรามี plan อยู่แล้วว่าเราอยากจะไปสุรีเนี่ย อยากจะไปให้ครบทั่วประเทศไทยทุกภาคนะครับ แล้วเราก็เลยเกิดไอเดียว่า โอเค ถ้าเกิดว่าเราจะไปทุกภาคเนี่ย เราก็ควรมีรสชาติประจำท้องถิ่นของแต่ละภาค หรือว่าแต่ละจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยแจ้งกับทีม ๆ ว่า เออ อยากให้มันเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทุกคนก็เห็นด้วย แล้วก็ช่วยกันคิดกันอย่างว่า <chuckles> คิดกันอย่างแบบหนักมาก ๆ กว่าจะออกมาเป็นแต่ละรสชาติครับผม
หลายคนถึงกับต้องบินไปถึงสาขานั้นๆเลย
ดีใจครับ ก็รู้สึก happy มาก ๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ นะครับที่ support แบรนด์สุรีดีมาก ๆ มาโดยตลอดครับ ยังไงก็อยากให้ติดตามต่อไป แล้วก็ฝากด้วย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
ตอนนี้มันไปครึ่งทางหรือยังคะสำหรับสุรีเราเรา plan ไว้เท่าไหร่
เอ่อ plan ไว้ประมาณ ประมาณ สี่สิบ ครับ ก็ ก็ ก็ยังอยู่ใน plan อยู่ตอนนี้ครับ
ภายในสิ้นภายในสิ้นปีนี้จะครบสี่สิบไหมคะ
ใช่ ภายในสิ้นปีนี้ครับ ก็จริง ๆ เป้าหมายของผมเลยคืออยากจะไปให้ครบทุกภาค อยากจะไปให้หลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศไทยจริง ๆ อะไรเงี้ย อยากให้ทุกท่าน เอ่อ ลูกค้าทุกคนได้มีโอกาสได้ลองได้ชิม แล้วก็อยากจะชูความเป็นไทยในแต่ละพื้นที่ในแต่ละท้องถิ่นออกมาด้วยครับ ก็เลยเกิดเป็น concept ไอเดียนี้
อ่ะ ทำ
ล่าสุดรสไก่ทอดเป็นไงบ้าง
แล้วไก่ทอดเป็นไงบ้างคะ
รสไก่ทอดดีมาก feedback ดีมากคือตอนแรกผมกังวลมากว่ารสชาตินี้คนจะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นการที่เอาของคาวมาทำเป็นของหวานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ทุกคนออกมาแล้วก็แบบบอกว่าเอ้ยชอบอร่อยโอเคเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมิติใหม่ของมากะลองเหมือนกันเนาะ
ใช่เครียดมากนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่รู้สึกว่าเครียดมากเพราะอย่างที่บอกว่าตอนแรกผมชิมผมก็ยังแบบสองจิตสองใจว่าเอ๊ะปล่อยดีไหมเพราะว่ามันเป็นแบบมันมีความคาวอ่ะ
อืม
แต่ว่าพอเราก็พยายามหาตรงกลางที่เบนความคาวมาให้แบบกินเย็นได้กินหวานได้แล้วไม่รู้สึกแปลกอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจที่มีหลายคนชอบครับ
ไอ
ถ้าอยากกินใช่ไหมฮะง่ายมากเลยฮะจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินไป
อ๋อ
<laughs>
คนคน เออคนจังหวัดอื่นๆเหรอคะ
เออ ก็ต้องบินไปแต่ละจังหวัดไงครับใช่เราจะทำ road map เลยว่าเก็บแต้มกินทุกจังหวัด
อ่ามี
แล้วตอนนี้
<laughs>
เป็นแคมเปญใหม่หรือยังไงคะ
ตอนนี้ตอนนี้มีรสชาติใหม่ๆที่เรียงคิวเข้ามาให้มีค่ะบาง
มีมีอยู่ตลอดครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรา plan ไว้หมดแล้วว่าเราจะไปที่ไหนบ้างใช่ไหมครับเราก็เลยเตรียมรสชาติที่จะไปควบคู่ในแต่ละจังหวัดไว้แล้ว
อืม
ครับ
เห็นว่าของคาวมันดู เป็นไปได้แล้วมันจะมีแบบว่ารสชาติอื่นๆแบบเป็นอาหารคาวอีกไหมคะ
ต้องรอติดตามครับแหมแอบถามนะเนี่ย
อารมณ์ปลาส้มล่ะ
รสปลาส้มล่ะยังไงรสปลาส้มนี่มันยังไงคะ
รสปลาส้มเหรอครับ
เออ
ผมไม่กล้าหรอกครับผมจะไปกล้าไปแตะได้ยังไงครับ
ไม่แต่ว่าปลาส้มปลาส้มที่เราเข้าใจเป็นแบบไหนก่อน
ปลาส้มสี
เข้าใจครับเพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันเพราะว่าผมก็ถามว่าเอ๊ะปลาส้มคืออะไรหรอน้องที่ออฟฟิศก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยก็เลยก็เลย
อ่า อ่า มันเป็นแบบอย่างนั้น
ครับ
สรุปเป็นแบบไหน
มันเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบที่ผมไม่กล้าล่วงเกินหรอกครับ
เอ้ย ซีอีโอรับเรื่องเร็วมากเหมือนกันนะ
<laughs>
เออตอนนี้มีแฟนๆแบบ request รสแบบบ้านเกิดเขาแบบยังไงเข้าไปบ้างไหมแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เอ่อมีมีล่าสุดที่ระยองอะครับที่ขอเป็นเนื้อสุนทรภู่
โอ้
ซึ่งซึ่งท้าทายท้าทาย
พิจิตรไหมพิจิตร
กินกินกินแล้วจะมาเป็นกรหรือเปล่าคะ
<laughs>
อืม
มีรสชาติอะไรแนะนำแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
เห็นเห็นเคยเห็นว่ามันมีพิจิตรด้วย
อืม
พิจิตรเหรอครับ
ใช่
อืม
พิจิตรต้องอะไรอ่ะพิจิตรอะไร
เนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้เหรอ
เออ
แอบยากแอบยาก
เออ
อ่าแนะนำ
เออเออ เรื่องค่ะ
อะไรนะครับ
รสชาติพี่วินอะไรอย่างเงี้ย
รสชาติพี่วินเลยเหรอโอ้
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
<laughs> อาจจะยัง
ก็ทำ
อาจจะยัง
เออ ไหนๆก็เนี่ยถามถึงกระแส
ครับ ครับ
moment ณวันนั้นที่มีคนเป็นไวรัลไปเลยระหว่าง
อืม
พี่วินกับน้องน้ำปิง
ครับ
บาริสต้า
เรากลัวว่าเรายืนบังใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเช็คซ้ายเช็คขวาอยู่ตลอดแล้วก็ให้เห็นว่าให้น้องๆมาอยู่ข้างหน้ากันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นน้องน้ำปิงอยู่ข้างๆพอดีอะไรเงี้ยน่ารักครับน่ารักดี
อืม อืมและ
กลายมาทำตำหนักอ่า
ตำหนักตำหนักพ่อครูค่อนข้างสั่นเลยทีเดียว
สั่นสะเทือนเหมือนกัน
ครับเพราะว่าผมก็มีเวทมนต์ของอาจินอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เออ
ก็ก็สามารถสู้ได้ครับ
เราคิดว่าเราสูสีเลยไหมคะกับพ่อครู
เปล่าเพราะว่า
ในด้านไหนในด้านไหนบ้าง
ในในส่วนไหนคะในส่วนไหน
<laughs> ในในส่วนของมาการองค่อนข้างกินขาดอยู่
อ๋อ
อร่อยเลย
ครับผม
แต่แต่ถึงขั้นที่ว่าขนมขนมเส้นเขา ไอ้นี่เลยนะลูก
อะไรครับ
ขนมขนมจีนที่เขาอุตส่าห์ห่อมาฝากมันแพ้ถุงมากะลองไปแล้วล่าสุด
ยังแพ้ถุงสีเหลืองใช่เพราะว่าเขาถือติดมือขึ้นรถเลยผมเห็นจังหวะนั้นใช่
ใช่ ใช่เออเออมี
ก็ค่อนข้างกินขาดอย่างที่บอกจริงๆ
เออ
ไม่น่าเชื่อครับ
ได้
แต่แต่
คือนอกจากกับมากะลองที่กินกับอะไรอร่อยเมทวินกินกับอะไรก็อร่อยว่า
<laughs>
เออ
ครับ <laughs>
เออเออ
อ่ะช่วงปลายปีใกล้ใกล้แบบ
ครับผม
อ่าเขาเรียกอีเวนต์ใหญ่ปลายปีของทางค่ายเราอีกอันหนึงก็คือพวกสตาร์ลิมปิกอะไร
อืมครับ
ปีนี้วินมีวางแผนอะไรกับ ด้านกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ก็น่าจะเป็นฟุตบอลที่เล่นเล่นเล่นพอได้ครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวลองดูว่าปีนี้จะมีกีฬาอะไรเพิ่มหรือเปล่าด้วยครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะลงอันไหนได้อีก ครับ
อยากนำเสนอกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่ยังไม่มีในวงการกีฬาในสตาร์
ผมว่าเป็นตีลังกาหน้าเป็น feel แบบว่ายิมนาสติก
มีลังกาหน้า
อ๋อ
จะได้ดูความยืดหยุ่นของนักแสดง
ยิมนาสติก
ใช่
เราเราไหวใช่ไหมลูกหรือยังไง
จะลงใช่ไหม
ครับจะจะดูจะดูจะดู
จะดู
อยากดูอยากดูใช่ใช่
เราเน้นเข้าร่วมอย่างเดียว
เน้น <chuckles> เน้นเข้าร่วมครับ
เน้นเข้าร่วม เออ แต่หลายคนเวลาแบบกีฬาอะไรเงี้ยหลายคนชอบจับต้อง item ของเรา
ครับ
ที่ปรากฏในงานกีฬานี้
ครับผม
ปีนี้จะมีอะไรมากระแทกตากระแทกใจแฟนๆอีกไหม
ปีนี้นี่ก็ค่อนข้างเป็นโจทย์หนักเพราะว่าปีที่แล้วเราแบบว่าใส่เต็มหมดแล้ว นี่ยังกำลังวางแผนอยู่ว่าเอ๊ะเราทำอะไรดีปีนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตาม
แต่ที่แน่นอนคือแฟชั่นจะไม่เบาแน่นอนเพราะปีที่แล้วก็ตำนานอยู่
อืม
ไม่มีเบาอยู่แล้วครับ
เออ
ล่าสุดที่ไปฮ่องกงมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอ่อก็เป็น จริงๆเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับ เอ พี ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็แฟนๆยังรอต้อนรับเราเสมอครับก็ดีใจครับขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผม
อืมวินยังเป็นที่รักของแฟนๆแม้จะผ่านเวลามานานเราอยากบอกอะไรแฟนๆมั้ง
เอ่อขอบคุณครับก็ขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับผมก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆแล้วก็หลายๆคนเลยตั้งอยู่ตั้งแต่ Day one จนถึงวันนี้ครับก็ดีใจครับแล้วก็พยายามที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนเหมือนเดิมครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
จะมีซีรีส์ อะไรจะ on air เร็วๆนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีไม่มี <laughs>
ไม่ไม่เลยเหรอ
ของทางญี่ปุ่นอะไรอย่าง
ไม่มี
อะไร
นี้
เพราะว่าคือคือเรา
อย่างงี้ เพราะว่า
ทุ่มกับ Scarlet มากเพราะว่าใช้คิวเราเยอะมากๆแล้วก็คือ
เออ
location แต่ละที่อะครับบาง location ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยเราก็ทำให้เราแบบอาจจะต้องหายไปเลยทั้งเดือนหรือครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบอยากจะเว้นคิวไว้ให้เรื่องนี้อย่างเดียว
อืม อืม
น้องๆเริ่มออกกองกันบ้างแล้ว
อันนี้คือ
ใช่
รักพี่วินล่ะ
แล้วผมล่ะครับ
เออ
แล้วผมล่ะ
เออใช่เหลือเรา
แล้ว
<laughs> เร็วๆ
แล้ว
เราอะ
นี้ครับ แน่นอนใช่ครับ
มีถามไถ่
ใกล้แล้ว
มีถามไถ่น้องๆไหมว่าออกกองแล้วเป็นยังไงเจอของจริงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มามา
มีถามแล้วมีถามแล้ว ก็เขาเขาก็บอกว่าค่อนข้างค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ ทางพี่ฝนเองผู้กำกับก็ละเอียดมากๆครับกับเรื่องนี้ก็เต็มที่ครับทุกคนก็เต็มที่แล้วทุกคนก็ดูตื่นเต้นกันหมดครับผมทั้งทีมนักแสดงด้วยครับ
อืม
ใช่
เราแล้วตื่นเต้นที่จะเจอเหมือนกัน
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โอ้โฮมันเหมือนทุกคนจับจ้องเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแอบกดดันเล็กๆแต่ว่าก็รู้สึกว่าทำได้ทำได้
โอเคงั้นฝากรอติดตามชมนะคะ
ได้ครับก็
ติดตามฝากแฟนๆติดตามเรื่องนี้หน่อย
ได้ครับยังไงก็ขอฝาก Charmis ด้วยนะครับขอฝาก Charmis ไว้กับทุกคนด้วยนะครับก็หาซื้อง่ายมากๆแล้วก็ราคาย่อมเยาเป็นกันเองมากๆนะครับอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับแล้วก็ฝากผลงานอื่นๆของผมด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับโอ้โฮจะลืมได้ยังไงครับเนี่ยก็ฝากสุรีด้วยนะครับ
แล้วฝากถึงอะไรพ่อครูไหม
ฝากฝากถึงพ่อครูไหมคะ ฝากถึงพ่อครูไหมคะ
เอ่อ ก็ ทำปลาส้มให้อร่อยๆนะครับ
เอาฟ้าส้มให้อร่อย
ฝาส้มอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายไลน์หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ